สวัสดีครับผมนัย แม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะ มาดูหน้างานบ้านด่านนะพี่น้อง กับเจ้า ไอ้หนุ่ม เมืองแห่งตุรกี ฮีดูแม็ก220 LC -2 นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นช่างคุมงานนะครับ ขี่สี่ประตูมาเช็คระดับดินขุดให้เขานะครับ อันนี้นะครับพามาดู พี่ชายผมเองนะครับสองคนนี้ ชื่อพี่ นิ่ม กับ พี่ณนะครับ เนี่ย อันนี้เขาก็ อันนี้ครับกำลังเช็คระดับให้เขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฮีดูแม็กไอ้หนุ่มเมืองตุรกีใกล้ๆนะครับ อันนี้น้ำหนักก็อยู่ที่22 ตันนะครับ ไอ้หนุ่มตุรกี HMK 220 LC-2 นะพี่น้อง ปุงกีก็น่าจะคิวกว่านะ เห็นเขาว่ามาปุงกีคิวกว่าตัวนี้ โอ้ รถยังไม่เอาไอ้ผ้าคลุมกระบอกซีลออกเลยนะพี่น้อง แต่ผมว่าใส่อย่างนี้มันน่าจะระบายความร้อนได้ยากมันน่าจะไม่ค่อยดีนะ ความคิดผมใส่แบบนี้มันไม่ดี ใบแท็ก80 เซนนะพี่น้อง เจ้าฮีดูแม็กของเรา ยักษ์ใหญ่เลยน้ำหนัก22 ตัน อันนี้หน้างานตัวนี้อยู่ที่4 ล้านนะพี่น้อง ฝั่งนั้นขุดเสร็จแล้วหนึ่งโครงการแล้วขุด มาอีก ครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ครับรถมาดูงานมาวัดระดับให้เขา เดี๋ยวจะพาไปดู เจ้า เกรดเดอร์กับเจ้าสิบล้อนะครับ ใส่ เห็นเขาว่าใส่10 ตัก10 กว่าตักนะ เดี๋ยวผมจะพามาดู ตอนใส่ดินนะครับ ว่า10 กว่าตักจริงไหม เอ๊ รถหายไปไหนหมดนอรถ ทำไมเห็น10 ล้ออยู่คันเดียว นั่นนะครับเทตรงนั้นนะครับปากบ่อ นี้เกรดเดอร์ ทำทางนะพี่น้อง รุ่นคุณปูเลย เจ้าเกรดเดอร์ตัวนี้ นั่นแคมป์เขา เอาละครับมาดู เจ้าสิบล้อฟูโซ่ หลงนะพี่น้อง มิตซูบิชิ สองเพลา ลงเทอร์โบนะพี่น้อง ขึ้นบ่อ ขุดโดย เจ้า ฮิดูแม็ก ของเรา พามาดูเจ้าหลงเทอร์โบนะพี่น้อง พี่ดาบสั่งลุย เมื่อกี้ใส่สองตักหรือ น่าจะใส่สอง สามตักแล้วนะพี่น้องสามตักตัวนี้สามตัก น่าจะสองเพลานะครับ คอยดูตอนขึ้นนะครับ ว่าจะแรงไหม HMK 220 LC-2 นะ กับเจ้าหลงเทอร์โบ สองเพลา มาดูกันนะครับ กับงานปากบ่อ ว่าจะขึ้นแบบแรงไหมนะพี่น้อง คอยดูลีลาการขึ้นของเจ้าหลงเทอร์โบ ว่าต้องแบบเบ่ง ต้องเหยียบคันเร่งสุดไหม หรือจะคลานขึ้นมาดูกัน เหมือนไม่มีประตู ข้างหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ใส่หลายตักลืมนับ นี่ครับ ประตูไม่มีครับ เท่มาก แอร์ธรรมชาติ ดูกันครับ แรงแรงแรง ทำนะนี่ ขึ้นสบายเลยนะครับ โอ้สองเพลา โอ้มาใส่เมื่อกี้เกือบน่าจะประมาณ10 ตังค์นะพี่น้อง แรง โอ้ คือว่า ระบบเครื่องระบบเกียร์ยังดีอยู่นะครับ เจ้าเลิงเทอร์โบของเรา <laughs> เอาละครับ คนนี้ก็พี่ชายคนที่หนึ่งผมนะครับ
បានអាទុយទុយតែមួយ
ตัวนี้ก็เกรดเดอร์รุ่นคุณปู่นะครับรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะพี่น้อง คนนี้ก็พี่คนที่สองผมนะครับ พี่นะ เกรดเดอร์ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ เก่าแก่ อายุหลายสิบปีเลยทีเดียว ตัวนี้ก็ สิบล้อเทรลเลอร์ หางปลานะครับ โบราณนะครับ ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัย แม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม